ตั้งแต่ซื้อรถมาถามว่าอยู่บ้านสักวันหรือยังคำตอบก็คือไม่ซ้อมขับทุกวันไม่ว่าลูกจะป่วยตัวเองป่วยหรือสามีป่วยก็ต้องไปขับรถให้ได้ไปซ้อมขับรถใช่ไหมไม่อยากออกเที่ยวตอนปั่นจักรยานพ่วงคิดว่าพาลูกเที่ยวบ่อยใช่ไหมพอซื้อรถเท่านั้นแหละจ้ะคูณสามไปได้เลยพยายามจะถ่ายรูปกับลูกแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเด็กชายออสการ์ยกมือไหว้ขอเถอะอย่าถ่ายได้ไหมมาม่ารำคาญอาทิตย์ก่อนนู้นได้ใบขับขี่อาทิตย์ต่อมาซื้อรถเลยจ้ะรถที่ใช้ตอนขับรถที่โรงเรียนก็คือ
คำ ไม่ อยาก พยายาม เนี่ย อาจ
Volvo เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสีดำแบบนี้เลยขับดีมากแล้วพอตอนไปสอบใบขับขี่ก็โชคดีได้รถรุ่นเดียวกันเป๊ะต่างกันแค่สีเพราะว่าตอนสอบขับคันสีขาวขับแล้วชอบมากแล้วมันไม่มีเสียงเลยจ้ะเงียบสนิทถ้าได้ใบขับขี่ก็ต้องซื้อรถ
เป็น เป๊ะ
Volvo เหมือนกันแต่
แต่
Volvo ที่เราได้มาด้านเป็นรุ่นนี้ไม่เด่นไม่ดังไม่มีตังค์เลยสักบาทอยากได้แบบสองคันที่โชว์เมื่อกี้อะแต่เงินในบัญชีไม่ถึงไม่ถูกแล้วตอนนี้ว่าคนขับหรือว่ารถเนี่ยอายุเยอะกว่ากันแต่ตอนที่ไปซื้อก็พาน้องข้างบ้านที่มีความรู้เรื่องรถยนต์ไปด้วยก็ลองขับตรวจเช็คให้เราว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพดีสนงสนิมก็ไม่มีจะเป็นรถเก่าของเขาแต่ว่าใหม่สำหรับเรานะจ๊ะแม่ซื้อรถยนต์มือสองมาใช่ไหมใช่มือสิแต่ซื้อเงินสดงดเชื่อเบื่อทวงนะว่าไปอยากใช้ชีวิตติดแกรมแต่เงินในบัญชีติดลบมีเงินเท่าไหร่ก็ขับเท่านั้นเนาะไม่เป็นหนี้ดีที่สุดขับไปทำงานห่างจากบ้านสิบนาทีไม่ต้องซื้อรถแพงๆหรอกที่พูดมาคือปลอบใจตัวเองอ่ะไม่เป็นไรชีวิตนะเนาะลำบากวันนี้พรุ่งนี้ก็ลำบากต้องออกไปทำงานนะจะได้มีเงินชีวิตจะได้ดีขึ้นสักวันเราจะต้องได้ซื้อเหมือนสองคันแรกที่เราเคยขับหรือเปล่านะ
อยาก นับ เขา สนุก อาจ ไม่ อยาก แค่
<laughs> ยังคงเป็นคำถามที่ค้างคาใจอ่ะไม่เป็นไรถึงรถจะเก่าแต่เงินในกระเป๋ามีเจ็ดแสนหมายถึงคนอื่นนะไม่ใช่เราส่วนเรามีในกระเป๋าเจ็ดร้อยจ้ะจะอยู่ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าพอได้รถมาด้านไม่สบายทั้งแม่ทั้งลูกก็เลยได้หยุดอยู่บ้านหนึ่งอาทิตย์เต็มๆหยุดอยู่บ้านที่แปลว่าพาลูกออกไปขับรถทั้งวันออสการ์คงอยากถามว่าแม่หนูไม่สบายนะทำไมแม่ให้นอนอยู่บ้านมาม่ากำลังเห่อรถลูกทนหน่อยนะวันนี้วันเสาร์ป๊าป๊ามังคุดหยุดงานด้วยก็เลยจะไปทำกิจกรรมครอบครัวและอากาศหนาวมากไม่รู้จะไปไหนก็เลยพาลูกมาที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งขามาเนี่ยป๊าป๊ามังคุดเป็นคนขับส่วนขากลับเนี่ยดิฉันเป็นคนขับเองป๊าป๊ามังคุดก็คอมเมนต์ว่าขับดีรู้สึกปลอดภัยเวลาจะเลี้ยวหรือเข้าโค้งเนี่ยอย่าผ่อนความเร็วมากเกินไปข้างหลังจะมาชนตูดได้เรามือใหม่อะเนาะจะเลี้ยวจะเข้าโค้งก็แบบชะลอซะจนแบบแทบจะจอดอยู่แล้วอะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยออกไปขับทุกวันรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นวันละนิดวันละนิดวันละนิดตอนนี้เด็กๆทั้งสองก็ได้รับอนุญาตให้นั่งรถไปกับแม่ได้แล้วเด็กหญิงเอลิซานะนั่งไปกับแม่ก็เชียร์แม่ตลอดทางไปห้างใช่ไหมพอจะไปจอดแล้วรถเยอะเนี่ยนางก็จะแบบว่ามามาเธอทำได้ตรงเนี้ยมีที่ว่างเข้าไปจอดสิเธอทำได้คนชอบเที่ยวเหมือนกันไง
หยุด บ้าน ซึ่ง แต่ เดี๋ยว ได้ แล้ว ไป
กำลังใจดีมาก
ไปไหนมาไหนกับลูกตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นสามล้านเปอร์เซ็นต์
คือหมายความว่าไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องอากาศดีหิมะฉ่ำก็ไปได้ไง
แต่ด้วยความที่เราซื้อรถเก่าอะเนาะ
ตั้งแต่ได้มาก็ขับดีมาตลอดไม่มีปัญหาอะไรเลยเมื่อวานออกไปข้างนอกกับลูกสาวจะไปซื้อไข่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันไปถึงจอดแล้วถอดกุญแจออกจากรถไม่ได้
เมื่อ ไป พยายาม
ถอดอยู่นานยังไงก็ถอดไม่ได้สรุปก็คือไม่กล้าลงไปซื้อไข่เพราะว่าถอดกุญแจไม่ได้ไง
ก็เลย
ขับวนมาที่บ้าน เอ้าพอมาถึงที่จอดรถที่บ้านดันถอดได้
นี่เพิ่งซื้อมาได้อาทิตย์เดียวเองนะเริ่มงอแงแล้ว
ก็เลยไม่ลงจากรถจ้ะสองแม่ลูกก็เลยขับไปกันต่อที่อีเกียไปถึงที่อีเกียใช่ไหมก็ถอดอยู่นานกว่าจะออกกลับจากอีเกียมาบ้านปรากฏว่าถอดไม่ได้อีกแล้วทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละเดินเข้าบ้านแล้วให้ป๊าป๊ามังคุดไปทำให้
พอ ก็เลย ป๊าป๊ามังคุดบอกว่าปุ่มตรงเกียร์มันฝืดเดี๋ยวต้องเอาน้ำมันหยอด
ปัญหาก็คือบ้านเราไม่มีน้ำมันอะไรเลยนอกจากน้ำมันพืชแล้วก็น้ำมันมะกอกวันนี้ดิฉันจะขับรถไปทำงานเป็นวันแรกเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าเราจะถอดกุญแจออกหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
วัน